สวัสดี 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 สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAESHI ครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมเต้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่บางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าในช่วงเริ่มเกมนะครับ วันแรกนะครับ ควรจะทำอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อย่างแรกนะเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ ก็คือมีดหินครับ มีดหินหาได้จากก้อนหินนั่นเองนะครับ ชื่อก็บอกอยู่ เพื่อนๆก้มลงไปตามพื้นครับ หาก้อนหินเงี้ยครับ โอเค แล้วก็กด F ทีนี้เราก็จะได้หินสองก้อนนะครับ เพื่อนๆมาที่เมนู crafting ครับ กด stone knife แล้วก็กด craft โอเค เท่านี้นะครับมันก็จะ craft มีดที่เป็นหินให้เรานะครับ จำเป็นมากนะครับ ใช้ในการตัดกิ่งไม้นะครับ หรือว่าจะตัดพวกเศษผ้าอะไรเงี้ยครับ โอเค เพื่อนๆอย่าลืมเก็บขึ้นมาด้วยนะครับ ของที่เรา craft จะ drop ตามพื้นนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ ต่อไป craft craft กระเป๋านะครับ กระเป๋าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ใช้เชือกนะครับ เพื่อนๆกดเลื่อนดูได้นะครับ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะ โอเค เราจะเอาเชือก มีดเรามีแล้ว แล้วก็ใช้ผ้าสามชิ้นใช่ไหม โอเค เราที่มาพุ่มไม้ครับ มาที่พุ่มไม้ เอ้ย พูดผิด <laughs> เราจะคราฟเชือกก่อน ใช้กิ่งไม้ห้านะครับ ในการคราฟเชือก โอเค แล้วก็ตัดไม้ครับ กด F ครับ แล้วก็รอมันคราฟแป๊บ รอมันตัดไม้แป๊บหนึ่ง อ่า กดแท็บขึ้นมาครับ เราจะได้กิ่งไม้ครับ กิ่งไม้สั้นสามกิ่งนะ ดูดิ เชือกใช้ไม้สั้นนะ โอเค เรามีไม้สั้นสาม มีท่อนไม้สอง แล้วก็มีไม้ยาวอีกสองนะครับ ไม้ยาวครับ เราคลิกขวาครับ เราก็ตัดเป็นไม้สั้นได้นะ มันจะได้ไม้สั้นทั้งหมดสองชิ้นครับ เพราะว่าในการคราฟเชือกนั้นต้องใช้ไม้สั้นห้าใช่ไหมฮะ กดแท็บขึ้นมา ดูมีไม้สั้นครบแล้ว ทีนี้เราก็คราฟเชือกได้ กดคราฟ กดคราฟ โอเค รอแป๊บ ฟึบ กดแท็บ ของจะ drop ตามพื้นนะ นี่เราได้เชือกมาแล้ว โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน ต่อไปนะครับ ก็คือ เราขาดอะไรบ้าง ไหนดูซิ ครับกระเป๋า ขาดผ้าสามชิ้น หรือว่าหนังสัตว์ก็ได้ แต่ผ้าง่ายสุดละ ใช้เสื้อที่เราใส่ได้ เราก็คลิกขวาตรงเสื้อที่เราใส่นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ตัดมันเลยครับ เราก็ได้ผ้ามานะครับ ไม่พอนะครับ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง แต่เราก็มีเสื้ออีก กด F ค้างก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดเหมือนเดิม โอเค เราก็จะได้ผ้าทั้งหมดสี่ชิ้น โอเค ครบแล้ว โอเค ครบ กดคราฟครับ รอมันคราฟแป๊บหนึ่งนะครับ มันคราฟนานจังวะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ <laughs> เร็วๆดีเฮ้ย แหม่ อืดอาดซะจริงๆ โอเค แล้วเราก็ลากมาเลยครับ ลากมาใส่ครับ ทีนี้เราก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปผมจะสอนคราฟอาวุธพื้นฐานนะครับ ที่ใช้สู้กับซอมบี้หรือพวกสัตว์ป่านี้ได้ครับ ที่ง่ายสุดครับ หอกครับ สเฟียร์ ใช้วัตถุดิบแบบง่ายมากครับ เรามีมีดแล้ว มีไม้ยาวแล้วเห็นไหมครับ โอเค แล้วกดคราฟได้เลยครับ หอกนี้เป็นอาวุธที่ใช้ง่ายนะครับ จะใช้ขว้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบเป็นระยะประชิดก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ โอเค กดแท็บ แล้วก็ลากมา แล้วพวกผ้าที่เหลือนะครับ เพื่อนๆเอาเก็บไปด้วยนะครับ เรามาตัดตรงนี้ก่อน ตัดชิ้นผ้าใหญ่นี้ให้เป็นเศษผ้าเล็กแบบนี้ครับ กดตัดเลย โอเค ทีนี้เราเพื่อนๆดูนะครับ เวลาเราลากเศษผ้ามาใส่ที่กระเป๋าเราใช่ไหม มันจะกินไปสี่ช่องเห็นไหมครับ ลากมากันหนึ่งมันก็กินไปอีกสี่ช่องใช่ไหมครับ มันมีวิธีที่แบบว่าสามารถมัดรวมกันให้เป็นมัดเดียวนะครับ แล้วก็จะได้ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเราด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ เพื่อนๆกดคราฟเลยครับ มันก็จะเป็นการนำเศษผ้าพวกนี้นะครับ มามัดรวมกันนะ ทำให้เราประหยัดช่องเก็บของของเราได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ลากมาใส่เลย เห็นไหม สี่ช่องเองครับ แล้วเวลาเพื่อนๆใช้นะครับ ก็กดคลิกขวาครับ แล้วก็กด uncraft ครับ เท่านี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นสี่ชิ้นเหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆก็ใช้ได้นะครับ มาถึงการใช้อาวุธนะครับ หอกนะครับ คลิกซ้ายครับ มันจะเป็นการจิ้มครับ จิ้มแบบนี้ครับ จิ้มจิ้มเลยครับ สำหรับถ้าป้องกันนะครับ คลิกขวาครับ มันจะยกไม้ขึ้นมาป้องกันอย่างนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากจะขว้างนะครับ พุ่งแหลนครับ แบบนี้ครับ กด G ค้างครับ แล้วก็ปล่อยครับ เห็นไหม แล้วก็วิ่งมาเก็บ <laughs> ลากมา ผมแนะนำให้เป็นแบบ first person ดีกว่าครับ กด enter ครับ กด G ค้างใหม่อีกรอบครับ แล้วก็ปล่อยครับ อ่า มันจะเห็นชัดกว่านะครับ แล้วก็วิ่งไปเก็บครับ <laughs> เก็บก็กดแท็บขึ้นมานะครับ กด F ก็ได้ครับ ตรงไม้เลย นี่นะครับ วิธีการใช้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ มาถึงการคราฟขวานกันบ้างนะครับ กดไปที่รูปขวานเลยครับ แล้วก็ดูว่าต้องใช้อะไรบ้าง ใช้เชือกเหมือนเดิมนะครับ กิ่งไม้ยาว เชือกนี้นะ แล้วก็ปลายขวาน เราจะมาคราฟปลายขวานกันก่อน ปลายขวาน อ่ะ ตรงนี้ ดูว่าใช้อะไรบ้าง ใช้ก้อนหินสองก้อนนะครับ โอเค ก้อนเล็กก็ได้ ก้อนใหญ่ก็ได้นะ แล้วก็หาก้อนหินเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนแรกเลย กด F กดแท็บขึ้นมา อ่า แล้วได้สามก้อนเลย แล้วกดตรงนี้ แล้วกดคราฟ ขวานนี่เป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้ในระยะประชิดนะครับ ได้ดีมากนะครับ ดีกว่าหอกนะครับ ผมว่านะ มันฟันได้เร็วกว่านะครับ อ่ะ แล้วเราก็ลากมาเข้ากระเป๋า อย่าลืมนะครับ ผู้เล่นใหม่ชอบลืมนะครับ เวลาคราฟของเสร็จมันจะ drop ที่พื้นนะครับ เราต้องลากเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เหลือเชือกกับไม้ยาวใช่ไหม คราฟเชือกเหมือนเดิมครับ ใช้กิ่งไม้สั้นห้า แล้วก็ไปที่พุ่มไม้แล้วก็กดตัดเลยครับ พุ่มไม้บางพุ่มตัดไม่ได้นะครับ สังเกตพุ่มไม้แบบพุ่มใหญ่ๆนะครับ พุ่มเล็กๆแบบนี้ตัดไม่ได้นะ เนี่ยตัดไม่ได้เห็นไหม มันไม่ขึ้นให้ตัด อ่า แล้วก็ได้กิ่งไม้ แล้วก็ตัด เดี๋ยวตัดไม้ยาวกันนะ เราตัดกิ่งไม้ยาวให้กลายเป็นไม้เล็กนะครับ เพื่อจะคาบเชือก เพราะเราต้องใช้ไม้ ไม้สั้นห้าเนาะ โอเค กดคราฟเชือก โอเค แล้วเราก็ได้เชือกแล้วนะครับ ลากเข้ามาใส่กระเป๋า เราต้องการไม้ยาว ใช่ไหม อ่า ขาดไม้ยาวชิ้นเดียวนะครับ นอกนั้นเรามีครบหมดละ อันนี้เราก็มีแล้ว ขาดแค่ไม้ยาว แล้วก็ตัดเหมือนเดิมครับ กดแท็บขึ้นมา อ่า ได้ไม้ยาวเห็นไหม กด crafting กดขวาน แล้วกด craft ตรงนี้ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อ่า กดแท็บ แล้วเราก็ลากขวานเข้ามาด้วยนะครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ อืม มันก็จะมาติดอยู่ตรงหลัง ไม้เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เรามัดรวมกันได้เหมือนกัน เหมือนกับผ้าเลยนะครับ เห็นไหม ตอนเก็บเราเก็บได้ชิ้นเดียวใช่ไหม พอใส่มาอีกปุ๊บ มันก็เปลืองกระเป๋าใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราตัดไม้ยาวให้กลายเป็นไม้สั้นก่อนนะครับ มันจะได้เป็นไม้แบบชนิดเดียวกันนะครับ จะได้มัดรวมกันได้นะ อ่า เหลือชิ้นหนึ่ง ตัดเหมือนกัน อ่า โอเค เราจะได้กิ่งไม้เล็กทั้งหมดหกอันใช่ไหมครับ แล้วกดที่คราฟครับ ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้สำหรับไม้ยาวนะ ทำได้เหมือนกัน อันนี้ไม้เล็กก็กดคราฟไป มันก็จะเอามารวมกันนะครับ จะได้ประหยัดกระเป๋านะครับ โอเค เก็บได้ไหม อ๋อ เก็บตรงนี้ไม่ได้หรอ เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร ถือเอาไว้ได้ครับ หรือไม่ก็สะพายหลังไว้ ต่อไปนะครับ ผมจะสอนเพื่อนนะครับ ในการจัดกระเป๋านะครับ ตอนแรกมันเป็นแนวตั้งใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันเป็นแนวนอนนะครับ กด Ctrl นะครับ แล้วก็หมุนลูกกลิ้งเมาส์ครับ มันก็จะสลับได้นะครับ แนวตั้งแนวนอนแบบนี้ เก็บขวานก็ได้นะครับ หมุน โอเค แล้วก็ปล่อย มันก็จะเก็บให้เราครับ โอเคครับ ต่อไปนะ ผมจะมาสอนเพื่อนนะครับ ในการคราฟธนูนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็มาดูว่าใช้อะไรบ้าง ใช้เชือกเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ขวานเรามีอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นของมีคมอย่างอื่นก็ได้นะครับ อืม เลื่อนได้นะ โอเค แล้วก็ไม้ยาว หนึ่งชิ้น โอเค เหมือนเดิมเลยครับ คราฟเชือกก่อน นะอันนี้ไม่ใช่ ตัดไม่ได้นะครับ นี่ อันนี้ตัดได้ เราก็จะหากิ่งไม้สั้นห้าใช่ไหม แล้วก็มาคราฟเชือก แล้วเราก็ตัดไป ตัดเสร็จแล้วกดแท็บครับ ดูซิได้อะไรบ้าง โอเค ได้ไม้สั้น ไม้ยาว อ่ะ ตัด ตัดเหมือนเดิมนะครับ ให้กลายเป็นไม้สั้นนะ เพื่อที่เราจะได้กิ่งไม้สั้นห้า แล้วก็เอาไปทำเชือกนะครับ โอเค ได้แล้วครับ แล้วเราก็รอนะครับ โอเค ได้เชือกแล้ว แล้วเก็บขึ้นมานะครับ อย่าลืมเลยนะครับ ย้ำหลายรอบนะครับ เดี๋ยวตีนะครับ ถ้าใครลืม โอเค ลากมาใส่กระเป๋า อืม ขาดอะไรอีก ไม้ยาวนะครับ ชิ้นหนึ่ง โอเค หาตัดก่อน นี่ ตัดได้ กด F แล้วมันจะตัด เหลือไม้ยาวชิ้นเดียว แล้วผมก็จะสาธิตวิธีการใช้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดแท็บขึ้นมา โอเค พอเราได้แล้วเราก็คราฟธนูได้แล้วนะครับ อันธนู แล้วก็เดี๋ยวไปทำลูกธนูกันต่อนะครับ ลูกธนูทำง่ายมากครับเพื่อนๆ โอเคได้ธนูแล้ว ต่อไปนะครับ ลูกธนูนะครับ ใช้ไม้สั้นอย่างเดียว ง่ายมากครับ เรามีไม้สั้นตรงนี้ที่มัดรวมกันไว้อยู่ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วกด uncraft เลยครับ มันก็จะแกะออกมา อ่า นี่ก็คือไม้สั้น กดแท็บขึ้นมาครับ มีอยู่ห้าอันนะ แล้วกด crafting กดตรงนี้ครับ แล้วกด craft ครับ อันนี้คือลูกธนูครับ ชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้าครับ โอเค เราก็ได้มาทั้งหมดห้า ย้ายขวาน ใส่ไม่ได้ ต้องย้ายขวานก่อน ตรงนี้ ก็เลื่อนมา หรืออยากเก็บเป็นแนวนอนก็กด control นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์นะครับ ลูกธนูเก็บด้วยกันได้นะครับ ใส่ทับกันอย่างนี้เลยครับ ผมเก็บเป็นแนวตั้งดีกว่า โอเค แล้วก็ใส่รวมกันให้หมดเลยครับ อืม เท่านี้เราก็ได้ลูกธนู ห้าชิ้น ห้าดอก หรือเปล่า มันเรียกว่าอะไรผมไม่รู้นะครับ โอเค แล้วผมจะสาธิตการใช้นะครับ สำหรับการใช้นะครับ ธนูนะครับ ผมแนะนำให้เป็น first person ดีกว่าครับ กด enter ครับ จะได้เล็งง่ายๆนะครับ กดคลิกซ้ายครั้งหนึ่งครับ จะเป็นการนำลูกธนูมาใส่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล็งนะครับ กดคลิกซ้ายค้างครับ ค้างเลย ตรงนี้นะครับ วิ ซอมบี้ เรามีพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ ซอมบี้หนึ่งตัว เวลายิงก็ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วมันก็จะยิง ไม่มาสักทีอะ อ่ะ ซ้ายค้างนะครับ มาสิ ซ้ายค้าง แล้วก็ปล่อย มายัง มาเร็วไอ้หนู มาหน่อยเร็ว ขอโชว์หน่อย อ่า เห็นแล้วครับ เล็งดีๆครับ ปล่อย อ่า เป็นลมแดดไปซะละ <laughs> แล้วเราก็เดินกลับมาครับ มาดูแล้วก็กดแท็บ อ่า ลูกธนูยังอยู่ แล้วก็ลากมา เก็บมา นี่ก็เป็นวิธีการใช้นะครับ ขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ เป็นลมแดดไปแล้ว แล้วก็วิ่งกลับมาดูลูกธนูที่เหลือกดแท็บ อ่า อยู่ตรงนี้ ลากมา นะ อันหนึ่ง ลากมา โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็เจอคนที่จะมาเป็นแบบให้เราอีกคนหนึ่งนะครับ ผมก็จะสาธิตการใช้หอกให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ผมย่องเข้าไปนะครับ เห็นยัง มาสิ คลิกซ้ายค้างนะครับ เล็งดีๆครับ แล้วก็ปล่อยไปแล้ว จึก อุ้ย ไม่ตายวะ อุ้ย ขวาน อุ้ย อุ้ย ไม่โดน อุ้ย เกือบไปแล้ว โอเค แล้วก็ลากกลับมาได้นะครับ เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ พรีเซนเตอร์ของเรา โอเคครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผม ก็มีสิ่งที่เพื่อนๆนะครับ ต้องรู้ในช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงเริ่มเกมนะครับ ว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมได้สาธิตวิธีการใช้อาวุธนะครับ ต่างๆนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นหอกขวานแล้วก็ธนูนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำอีกนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. I still With some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.